จากการวางแผนของฉันเนี่ยวัตถุราคาห่างจากบ้านเธอแค่สามสิบนาทีใช่ไหมแต่อังกาศโดนขังไว้อีกฝั่งหนึ่งต่างหากล่ะเขาติดอยู่กับ โรงงานทำกระดาษและอังกาศ ก็มีอากาศหายใจแค่สามสิบนาที เขามีอยู่แค่นั้นเลยล่ะ เธอหลอกฉัน Guddan เธอหลอกฉันเพื่อช่วยชีวิตอักชัด เธอขวางงานแต่งงานของฉันและตอนนี้ได้เวลาแล้วให้ฉันเล่นเกมกับเธอเถอะนะเอาแบบนี้นะ Guddan รีบมาให้เร็วก็แล้วกันมาช่วยไม่ให้อักชัดน่ะได้แต่งงานกับฉันนะรีบมาหรือว่าจะไปอีกทางดีล่ะไปช่วยน้องเขยของเธอก็ดีนะไม่ให้เขาต้องตายนั่นแหละคือข้อเสนอของฉันน่ะฉันช่วยอะไรได้ไม่มากไปกว่านั้นนะนี่ถือว่าฉันช่วยแล้ว รู้ไหม Guddan เกมน่ะเรามีแค่คนเดียวเท่านั้น ในเกมนี้มีผู้เล่นสองคน คือเธอ และฉันยังไงล่ะและบุคคลที่สามที่เข้ามานะ มันจะถือว่าเป็นการผิดกฎของเกมนี้นะ มันทำให้เกมจบเร็วขึ้นฉันรู้นะว่าฉันทำอะไรได้ ถ้าเธอให้คนช่วยเนี่ย แล้วฉันก็รู้ขึ้นมาแล้วล่ะว่ายังไงต่อไปเดี๋ยวเราได้เจอดีกันแน่ ไหนเธอมีเวลามากนะรีบตัดสินใจสิเร็วเข้าอ้อบาย
เราจะช่วยอังกาศกับลุงในเวลาเดียวกันได้ยังไง นี่มันยากจริงๆเลย
Guddan เราต้องเรียกตำรวจนะไม่งั้นอังกาศต้องตายแน่เลย
ไม่หรอกชุดกี
เธอพูดแบบนั้นได้ยังไง ไม่ได้ยินที่อันตราพูดเหรอเธอจะช่วยชีวิตทั้งสองคนได้ยังไงจะไม่เข้าใจจริงๆเลยอะ Guddan อังกาศมีความหมายกับฉันมากเลยนะถ้าเขาเป็นอะไรไป ฉันอยู่ไม่ได้แน่นอนเธอเข้าใจใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะ มันไม่มีอะไรหรอก
ฟังนะเรวตีเธอบอกตำรวจไม่ได้เด็ดขาดเลยถ้าอันตราสงสัยเขาอาจที่จะฆ่าอังกาศลงมือทำอะไรก็ได้นะ
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะคะย่าเราอยู่นิ่งๆไม่ได้นะ แล้วอีกอย่างถ้าย่าไม่อยากจะทำอะไรก็ช่างย่าค่ะแต่หนูจะทิ้งให้เขาตายไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได้นะเรวตี ช่วยเข้าใจหน่อยเถอะนะ อันตราน่ะพูดแล้วว่าจะให้ Guddan น่ะไปคนเดียวเท่านั้นน่ะเข้าใจหรือเปล่าล่ะ ถ้าหากว่ามีใครคนอื่นไปอันตราอาจฆ่าอังกาศก็ได้เธอควรที่จะเข้าใจหน่อยสิได้โปรดแล้วนะ
ก็พวกเธอนั่นแหละที่ไม่ยอมเข้าใจบ้างเลย อันตราเตือนพวกเธอแต่ว่าไม่ใช่ฉัน ฉันนี่แหละจะไปเอง ฉันยอมทนอยู่เฉยๆไม่ได้แน่
นี่ฟังฉันก่อนชุดกี เธอจะต้องเชื่อใจพี่สาวของเธอนะ
ฉันเสี่ยงไม่ได้ Guddan ฉันไม่อยากจะลองเสี่ยงนะเข้าใจไหมแล้วเธอจะช่วยชีวิตสองคนได้ยังไงฉันมีเวลาที่อยู่ที่นี่ไม่ได้
ฉันสัญญาว่าฉันจะช่วยอังกาศให้ได้เลย ฉันสัญญากับเธอ เชื่อใจฉันฉันจะพาเขากลับมาให้ได้อย่างปลอดภัย ฉันสัญญานะ พี่สาวของเธอ Guddan คนนี้รักษาคำพูดเสมอเธอก็รู้ดีนี่ อยู่ที่นี่ล่ะ ถ้าเราพลาดแม้นิดเดียว อังกาศนะอาจจะตายได้เลยนะ แล้วลุงเองก็เหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังไว้ ย่าคะ หนูไปก่อนนะคะ ขอพรให้กับหนูด้วยนะคะย่าคะ
ไปเถอะนะจ๊ะไปได้แล้วไปช่วยสามีกับน้องชาย ไปเถอะ
มาที่วัดพระแม่ทุรคา มาห้ามไม่ให้แม่สามีเธอแต่งงานกับฉันสิ แน่จริงก็มาสิหรือว่าเธอจะไปอีกทางไปช่วยอังกาดีล่ะ
ฉันสัญญากับเรวตีเอาไว้ว่าจะช่วยทั้งสองคน แต่ว่ายังไงล่ะ ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้ว เราจะช่วยทั้งสองคนให้ทันได้ยังไงกัน ฉันคิดไม่ออกเลยจริงๆแล้วเราจะช่วยใครก่อนล่ะ แล้วเราจะไปทางไหนดี
Guddan ถ้าแกเจอปัญหาหรือไม่รู้จะทำยังไงล่ะก็ลองหลับตาแล้วคิดดู มันจะทำให้เราคิดออกได้มากขึ้น
ฉันรักเธอ
ฉันรู้ว่าฉัน ควรจะไปทางไหนก่อน เราจะต้องใช้ถนนเส้นไหนก่อน
เรวตีไม่สบายใจไปก็เท่านั้น Guddan จะจัดการทุกอย่างได้แน่นอน
จนกว่าหนูจะรู้ว่าอากาศปลอดภัยหนูไม่มีทางสบายใจได้หรอกค่ะนั่นเป็นแฟนหนูนะ ไม่ไม่ หนูต้องไปมันเป็นสิ่งเดียวที่หนูต้องทำค่ะ
นี่เรวตี ห้ามไปไหนนะ มันเป็นทางเดียว Guddan จะต้องเป็นคนไปช่วย ฟังพ่อนะเรวตี แกต้องเข้าใจ Guddan Guddan เนี่ยจะต้องช่วยทั้งสองคนได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะใจเย็นๆ ดันจะต้องทำได้แน่
จะไม่สบายใจไปทำไมกันเนี่ย คุณเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันต้องลักพาตัวอังกาศเลยนะ ถ้าคุณยอมแต่งงานกับฉันดีๆเนี่ย ฉันก็คงได้แต่งงานแบบไม่วุ่นวายไปแล้วนะคะทุกคนจะได้มีความสุขอังกาศคงจะได้ร่วมงานแต่งงานของเราอย่างมีความสุขทุกอย่างคงจะดีไม่ต้องมาวุ่นวายกันขนาดนี้
อันตราคุณไม่เข้าใจ Guddan อย่างนั้นสินะนี่คุณคิดว่าตัวเองกำลังชนะอย่างนั้นเหรอ อันตราคุณไม่มีทางเอาชนะ Guddan ได้หรอก และไม่มีใครสามารถทำได้ทั้งนั้น คุณทำร้ายครอบครัวของ Guddan Guddan ไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน คุณจะต้องเสียใจที่มาลองดีกับ Guddan Guddan จะมาที่นี่อันตรา Guddan ไม่ยอมให้การแต่งงานนี้เกิดขึ้นนะ
เอางั้นเหรอ แล้วยังไงล่ะ Guddan จะช่วยคุณกับอังกาศในเวลาเดียวกันได้ยังไง Guddan ไม่มีเวลาหรอกนะ
ในฐานะสามีของ Guddan ผมการันตีได้เลย ว่า Guddan จะช่วยชีวิตทั้งอังกาศและมาหยุดงานนี้ให้ได้แน่นอนคุณไม่มีทางชนะ Guddan หรอก Guddan ต้องทำให้คุณขายหน้าแล้วคุณจะไม่มีทางทำอะไรได้จำคำพูดของผมเอาไว้อันตราไม่มีทาง
ฉัน Guddan คนนี้จะไม่ทำให้ลุงผิดหวังหรอกนะ ฉันจะต้องทำได้เราหลับตาแล้วเราก็รู้คำตอบ ถ้าความสุขของลุงอยู่กับครอบครัว เราก็จะต้องช่วยอังกาศก่อน และฉันก็รู้ว่าลุงจะให้ฉันทำแบบนี้
เฮ้ยฉันชนะแน่ ฉันอ่านแผนของแกออกเกมแกน่ะอ่านง่ายมากเลย
ไม่ต้องกลัวนะอังกาศ ฉันจะเป็นคนพาเธอไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยได้อย่างแน่นอน
ไม่อยากจะเชื่อเลยยันนั่นจ่ายเงินให้เราดีมากๆถ้าเราได้เงินมากขนาดนี้เราไม่ต้องห่วงอะไรแล้วหลังจากนี้รวยแน่นอน <laughs>
แกฆ่าเพื่อเงินเพื่อเงินเท่านั้น
เฮ้ย
โอ้นี่มันของจริงนี่นะ ไหนดูหน่อย ถึงนี่วะ อันนี้ก็ของจริง
เอาล่ะได้เวลาแอบเข้าไปข้างในแล้ว อังกาศ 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 อังกาศอยู่ที่ไหนได้ยินไหม อังกาศ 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 กำแพงนี่มันแบบว่า อังกาศ
เธอคือใคร
เออขอโทษทีนะคะหวังว่าฉันจะไม่ได้มากวนนะฉันมาเพื่อมาเอาดอกไม้ไหว้พระนะเออฉันขอตัวก่อน อ้าวนั่นคุณอักชัดจินดานี่นา คุณคือสามีของแม่สามีที่อายุน้อยที่สุดในอินเดียอย่าง Guddan แล้วคุณมาแต่งงานใหม่แล้วทิ้งคนสวยๆและดีอย่าง Guddan ทำไมล่ะคะเนี่ยฉันไม่ค่อยเข้าใจ
มีปัญหาอะไรของแกเนี่ย
เออ
ชอบสารแหน่เรื่องชาวบ้านนักนะนี่ว่างนักเหรอ อยากจะตายหรือไงอยากจะลองดีกับฉันใช่ไหมนี่ ไปไกลๆเลยนะออกไปซะไปซะ
คนเขาไม่เงียบกันหรอกไม่ว่าอย่างไงผมก็ยังเป็นของ Guddan ใครก็มองแบบนั้น Guddan ไม่ใช่มีชื่อแค่ในอินโดแต่ว่า Guddan มีชื่อไปทั่วทั้งประเทศนี้ จะบังคับผมยังไงก็ได้แต่ว่าคุณไม่มีทางเทียบ Guddan ได้ คุณไม่มีทางเทียบเขาติดอยู่แล้ว Guddan ดีกว่าคุณทุกอย่างอันตราย
โอ้เอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไป นี่ ของขวัญของเธอเน่ะ
อันตรา
อังกาด แข็งใจไว้นะ อังกาด ขอบคุณพระเจ้าที่เธอไม่เป็นไร ทุกคนไม่สบายใจกันมากเลยนะ ฉันจะต้องรีบพาเธอกลับบ้านให้เร็ว
นี่คุณทำอะไรนะ คุณบ้าไปแล้วเหรอไปทำร้ายป้าเขาทำไม
ทำไมกันล่ะถ้ายีป้ามันปากมากแล้วแผนของฉันเสียขึ้นมาล่ะ พูดอะไรเนี่ย ช่างเถอะอักชัด ถ้ามีใครมาขวางทางฉันแล้วก็มันต้องเจอดีแบบนี้ทั้งนั้นน่ะ นี่ยังไม่เข้าใจกันอีกเหรอเนี่ย เข้าใจหรือเปล่าเนี่ยฮะ
คุณโอเคไหม
เสียเวลามากแล้วนะมานี่เร็วมาค่ะ ทำพิธีให้เราเสร็จเร็วๆนะห้ามใครมายุ่งกับเราด้วยเข้าใจไหม
เธออยู่ไหนกันนะ Guddan
ฉันจะไปส่งเธอที่บ้านนะแต่ว่า
ไม่ Guddan ไปช่วยอักชาเถอะฉันดูแลตัวเองได้
เธอมั่นใจนะ
ใช่ Guddan อย่าเสียเวลาอีกเลย
สัญญามาก่อนว่าเธอจะกลับไปที่บ้าน ตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงเธอมากเลยนะเรวตีกับย่าห่วงเธอมาก
ฉันสัญญา Guddan ไม่ต้องห่วงฉันจะหาทางกลับเองเราไม่มีเวลาแล้ว
อังกาศรีบไปเลยระวังตัวด้วยนะ ลุงคะฉันกำลังไปหา เราจะต้องช่วยลุงให้ได้เลย แล้วก็เราจะต้องไปให้ถึงทันเวลาด้วยนะ ฉันกำลังไปแล้วนะลุง ฉันจะไม่ยอมให้ลุงแต่งงานกับอันตรายอย่างแน่นอน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวมายินสาบานตนกันเลย
เอานี้ Guddan ไม่มาหรอกนะ <laughs> ดีมากเอาล่ะสุดท้ายก็ยอมแล้วสินะ Guddan ไม่มีทางทำอะไรได้ แล้ว Guddan ก็ไม่มีทางหยุดงานของเราได้อย่างแน่นอนเลยล่ะเอเจ
Guddan จะมาแน่นอนผมมั่นใจ ผมมั่นใจในตัว Guddan คุณคอยดูให้ดีก็แล้วกัน Guddan จะต้องมา Guddan เชื่อใจในตัวผมมากที่สุด
เอาเริ่มพิธีได้นะเจ้าบ่าวเดินนำและเจ้าสาวก็เดินตาม
มาสิคะมา
ฉันอยากประกาศว่าฉันอักชัดจินดาเป็นสามี ของ Guddan อักชัดจินดา มีอะไรหยุดทำไมล่ะเธอโกรธก็เอาเลยสิเหยียบย่ำหัวใจฉันเลยเอาสิ
ฉันจะต้องตามหาลุงมาให้ได้เลยไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องเจอลุง
เราจะต้องเดินรอบกองไฟกันเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะและฉันก็จะชนะ Guddan ก็จะแพ้ฉันบอกแล้วไง ว่า Guddan ไม่มีทางมา
งานแต่งงานของเรายังไม่จบอันตราก็อย่างที่คุณพูดเราจะต้องเดินวนรอบกองไฟอีกรอบ Guddan ต้องมาแน่นอน ผมมั่นใจ